สวัสดีครับมาพบมาพ้อกันนี่แหละครับผมกับผม ช่องผู้บ่าวไทบ้านครับผมคนขี้ไล่ไทยเปหูเล่กอกยาใหญ่ผู้เก่าคนเดิมนั่นแหละครับผม คลิปนี้สิพามาเบิง รถเกี่ยวคูโบต้า95พัดครับผม แต่งปาก แต่งคอสปริงแต่งตู้เบามาแล้วเรียบร้อยครับ คลิปนี้สิมาอธิบายเรื่องตู้เบาครับผม ตู้เบาที่เฮาแต่งมานะครับ ไปทดลองเกี่ยว4งานครับผมผ่าน แต่ว่า เข่าที่เฮาไปเกี่ยวน่ะมันเป็นเข่าแบบว่า บ่ค่อยงามปานใดครับผมแล้วก็เป็นโรคพร้อมครับผม มันก็เลยผ่านครับผมคราวนี้ เมื่อเฮามาเจอเข่าหนา ครับ มันตีเข่า บ่ค่อยหล่อนครับ คือเข่าที่มันบ่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันสิบ่ค่อยออกครับผม ก็เลยแก้ไขใหม่ครับผม ก็เลยแก้ไขโดยวิธีการ ใส่นิ้วนวดเพิ่มอีกครับผม ใส่เล้าละ4โตครับผมเล้าละ4โต ปกติเฮาสิตัดออก เล้าหนึ่งนี่เฮาตัดออก
มันมีอยู่หกราวเนาะ
เฮาตัดออกอยู่6โตครับผมคราวนี้ เฮาสิ จงโตตัดไว้แค่เพียง2โตเฮาใส่เสริม กลับไปใหม่4โตครับผมสรุปว่าเฮาตัดแค่2โต ใส่เสริม4โตครับผม มาเบิ่งเข่าที่ได้ครับผมเข่านี่บ่ขี้ร้ายเลยครับเข่าที่เกี่ยวมือนี่ ถือว่าน้ำหนักดี ได้เข่าหลายครับ ได้เข่าหลายเมื่อกี้เอาเข่าไปเทครับ แล่น3รอบครับ นี่พื้นที่หน้าครับ พื้นที่หน้า3ไร่แล่น3รอบครับ แล่น3รอบ เข่าเต็มอุ้มครับผม เนี่ยเข่างามนะครับ เท่านี้ เข้ามาเบิ้งครับ ผลที่ได้ครับผม มาเบิ้งเฟียงครับ นี่ครับผม เฟียงครับ เดี๋ยวผมห่อไปเบิ้งข้างบน เบิ้งบนคู่ดีกว่าครับ เข่างามครับนี่เฟียงหนา เฟียงหนาครับเข่างาม มาเบิงเฟียงครับผม หลอนดีครับ หลอนดีเลยเหรอครับผมหลอนดีครับ นี่ครับมันจังพานครับผม สรุปว่า เฮาตัด เล่าหนึ่งนี่เฮาตัดแค่2ตัวพอครับผม นี่ครับ นี่มันจังผ่านครับผมผ่านละบาดนี่ เข้านี่เขางาม หรือเขาบ่งามเข้านี่เขาบ่ย่านนะครับ เกี่ยวได้สบายเลยครับบัดนี้ รถก็สามารถเกี่ยวได้เต็มหนาครับผมเพราะว่าใส่ข้อสปริงเรียบร้อย บ่ติดข้อครับ ตะแกรงนี่เขาก็แต่งใหม่ครับ ใส่อันตัวล่างเป็น7 หุน ตัวบนก็เดิมๆมาจากบริษัทเลยครับ อาจสิมีหญ้าปนเปื้อนจักหน่อยแต่ว่าเขาเน้นว่าให้มันได้เขาหลาย เขามันสิลงหลายครับ เขาเรียบ บางทีมันตีหอเขาเรียบพูดได้ <laughs> แต่ว่าเขาเรียบมันก็ส่วนหน่อยนะครับ มันสิได้ปริมาณเขาหลายขึ้นครับ มันสิบ่ค่อยเลียดลอดออกมาทางก้น คือตะวัน
นา 4 ไร่ครับ
ครับแลน3 รอบ เต็มอุ้มได้ไปเท คุณครับรถอุ้ม รถตรงเขาจอดอยู่ถนนคุณครับ เดี๋ยวอันขันเพิ่นไปเทอีกรอบนึงเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ้งครับผม ให้เพิ่นขึ้นไปเทก่อน มาเบิ้งเขาที่ได้ครับผม มาเบิ้งเขาที่ได้ครับศีรษะซ้ำใดมาเบิ้งครับผม นี่ครับเขา นี่ครับ มีอันหญ้าปนมานิดหน่อยครับผม เบิ้งครับ ผ่านครับนี่เทเที่ยวที่สองครับผม เที่ยวที่สองนี่เพิ่นบ่ใส่เต็ม เพิ่นย่านมันลมครับ ดินมันเป็นยุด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 ครับ เพิ่นก็เลยบ่ใส่เต็ม เขาก็ถือว่ายังไหลดีอยู่ครับผม อัน สกรูตัวเทเขาก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ครับผม ไหลดีไหลคล่อง ก็ถือว่าพอใส่ได้ครับผมกันซื้อเปลี่ยนใหม่ก็หลายบาท ตะเกียน พอส่งเขานี่มันอวยบ่ได้นะครับอวยซ้ายอวยขวาบ่ได้ บัดนี้ พออยู่เฮียนนี่เพิ่นซ่อมครับเพิ่นซ่อมมอเตอร์ แม่เหล็กมันหลุดครับ เอาแม่เหล็กใส่ไม้ ผ่านครับผมบัดนี้ใส่งานได้แล้วครับผม ประกอบยากขนาดกุ้มเฮ็ดอยู่ว่าซั่น มันบ่ลงตำแหน่งเก่า เขาเหลือหลายๆอยู่ครับพุ่น เขา เหลืออยู่ เศษ2 ส่วน 4ครับผม เศษ2 ส่วน 4เกี่ยวไปแล้ว4 ส่วนเหลือ2 ส่วนครับผมเขานี่ เบิ่งเขาที่ได้ครับ นี่หน้า4 ไร่นะครับนี่ พุ่นนะ ได้บักหลายครับ เจ้าของหน้ายิ้มเปื่อยๆแล้วครับเจ้าของหน้ายิ้มเปื่อยๆ
ได้ครับเรื่องถนนเลย ตากแดดที่ฮ้อน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ซ้ำนี้ก่อนครับผมจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำนะครับผมกดกระดิ่งน้ำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ